ดวงแรงแซงทางตรงสี่วันเกิดรวยปังเทวดาให้โชคเงินล้าน รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายทีนี้เรามาเปิดไพ่สี่ สี่วันเกิดรวยปังเทวดาให้โชคเงินล้าน คนเกิดวันแรกคนเกิดวันอังคาร อำนาจบารมีวาสนาดวงชะตายิ่งใหญ่ ไปทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรวยรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ไม่ติดขัดได้เปรียบชาวบ้านเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำขึ้นมาล้วนแล้วแต่เกิดผล ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ความสุขสมสมหวังดังใจหมายบังเกิดขึ้นในตัวท่าน ดวงชะตาค้นหาค้นพบอะไรบางอย่างเข้ามาในชะตาชีวิต เจริญรุ่งเรืองจะทำอะไรก็ได้เปรียบ ค้นพบค้นเจอค้นหา ถ้าดวงชะตาท่านถูกปิดท่านต้องรีบปรับปรุงแก้ไขอย่างด่วน ด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักคุ้มครองรักษาดวงดำดวงชะตาอุปสรรคอยู่ข้างหน้าให้เดินอ้อมไปอย่าเดินตรง ด้วยบุญกุศลบารมีวาสนาปีศาจบูมารเข้ามากีดกั้นความรวยความเฮงความปังแต่ยังไงก็เอาท่านไม่อยู่ ผสมเร็จความจริงจังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประหัตประหาร ความรักของท่านก็จะเป็นไปได้ด้วยดีความรักของคุณตกตำแหน่งแชมป์ชื่อราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสมหวังตั้งใจมา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีผู้คนเยอะแยะมากมายเข้ามาสนใจมายุ่งเกี่ยว ในช่วงชะตาของท่านที่ผ่านเปลี่ยนแปลงไปทางด้านนี้ดี แต่ปัญหาหนึ่งชะตาจะต้องเกิดขึ้นด้วยอำนาจบารมีวาสนาจะต้องประหัตประหารใครบางคนบางทีก็ข้ามใครโดยไม่ใช่สาเหตุ จะต้องระแวดระวังคำพูดเจรจาเพราะว่าคำพูดของท่านคือเขิน ด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขาดเก็บประสงค์ ไม่ต้องเอาแน่เอานอนไม่ได้จะดีจะร้ายขึ้นอยู่กับตัวท่านท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนโอเคดี เจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเลือกนะครับอยู่ในศีลธรรมจะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคสมหวังอย่างใจมา คนเกิดวันพุธ ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเศรษฐี จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา ประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง บอกใครว่า ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดถูกต้องเลยครับ ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิด จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านอยู่ในชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาที่ท่านเคยสร้างไว้ในอดีตชาติจะมาส่งผลหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายแต่การตั้งใจทำมาหากินเป็นจุดหลักของท่าน ท่านควรที่จะต้องโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวที่ท่าน ที่จะประสบความสำเร็จ นะครับใฝ่หาความรู้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆนะครับจัดแจงกับทุกสิ่งอย่างอยู่ในศีลธรรม ดวงชะตาของท่านจะได้รวยกันยาวๆ ไม่ใช่รวยวันนี้พรุ่งนี้จน เพราะว่าดวงชะตาควรหมั่นสร้างความดีคุณงามความดีนี่แหละจะเป็นเกราะคุ้มกันคอยปกปักคุ้มครองรักษาทำให้ดวงชะตาท่านเปิด นะครับผู้คนเยอะแยะมากมายหมั่นชมดวงชะตาท่าน นะครับเขาเห็นในดวงชะตาของท่านรู้สึกว่า แม่มันดีก็น่าเกินตานะครับก็อยากจะได้ไม่ใช่คนในลักษณะอิจฉาให้ร้ายแต่ว่าเขาอยากจะได้แต่ว่ามีจิตใจโอบอ้อมอารีเป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลกเรา เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องทำตัวเป็นเยี่ยงอย่างในเมื่อดวงชะตาท่านยิ่งใหญ่ ครับองค์เทพหนุนนำดวงชะตาเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จเศรษฐีเงินล้านอยู่ในชะตา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับผมให้เก่งๆรวยรวยต่อแทนนี้ไปดวงชะตาตกตำแหน่งความรัก ไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลงผู้ใหญ่เอ็นดูมอบงานใหญ่ให้แก่ท่าน ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะทำอะไรจะเฮงไม่หมดนะครับจับทองเป็นทองจับเงินเป็นเงิน นะครับจับสิ่งไหนก็เปลี่ยนเป็นมูลค่า ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีที่รวย นะครับผมประสบความสำเร็จ คนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาดวงดีทำอะไรก็เฮงตกตำแหน่งตัวท่าน ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เปลวไฟที่ส่องแสงมาสู่ตัวท่านถึงเวลาแล้ว โชคเข้าอำนาจบารมีวาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีร่างบอกเหตุบอกเหตุว่าโชคชะตาท่านกำลังจะดีเพราะฉะนั้นให้ท่านสังเกต สังเกตแล้วทำอย่างไรทำอย่างไรก็คือการจัดแจงชะตาชีวิตของท่านให้ดี นะครับไม่ใช่ดวงดีแต่ว่าปล่อยปละละเลยปล่อยให้ดวงชะตามันผ่านพ้นไป เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาดวงดีอยู่ท่านควรที่จะต้องเร่งรีบ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีหนุนนำดวงชะตาตัวเอง หาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ครับหนุนนำส่งเสริมดวงชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงต่อแทนที่ไป ดวงชะตาอาจจะมีการชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายเรื่องการต่อรองตามกฎแบบแผนประเพณี ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องใช้สติปัญญาโชคชะตาของท่านดวงชะตาโชคเข้า แปลว่าเราต้องมีสติปัญญาการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จ สมบัติที่ท่านนะครับฝังเอาไว้หรือว่าท่านเก็บเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติ นะครับขุดมาใช้นะครับขุดมาใช้ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาจะเปิดนะครับรุ่งโรจน์สำเร็จอย่าคิดว่าสมบัติของเก่าไม่มี นะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มี ที่สิ่งที่ไม่เห็นท่านจะต้องจัดแจงและก็คิดไตร่ตรองให้ดีนะครับบางครั้งบางคราวเราอาจจะคิดว่ามันไม่มีจริง แต่บอกได้เลยว่าบางเรื่องอาจจะมีจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามอะไรบางอย่างในโชคชะตาท่าน ดวงชะตาความรักอาจจะส่งเสริมหนุนนำทางด้านเรื่องโชคดีเข้ามาให้ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตาเปิดหนุนนำร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นแก่โชคชะตาท่านครับ คนเกิดวันเสาร์ ดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ทำทำอะไรจะมีลางบอกเหตุจะเจริญรุ่งเรืองมันจะมีแสงสว่างบังเกิดขึ้นกับท่าน แสงส่องสว่างมาบังเกิดนำทางความสุขความเจริญมาแก่ตัวท่าน นะครับแต่ตัวท่านก็เดินตามไปตามดวงชะตาจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับความคลั่งไคล้ในอำนาจบารมีวาสนาไม่ควรเกิดแก่ตัวท่านเพราะว่าบุญกุศลวาสนาท่านเยอะแต่ยังไงก็แล้วแต่อย่าคลั่งไคล้ นะปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนติดดินนะทำอะไรเรียบง่ายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนับเทพเข้ามาหนุนดวงเงินล้านแก่ตัวท่านท่านก็จงรับไว้อย่าปฏิเสธนะครับองค์เทพท่านไม่ได้ล้อเล่น นะครับหนุนนำดวงชะตาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาความสุขความเจริญบังเกิดรวยทันทีทันใดรวยทันตาเห็นประสบความสำเร็จในการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านเป็นเรื่องปกติ นะผมไม่ต้องกังวลหรือว่าไม่ต้องท้อแท้เพราะว่าในโลกนี้มีผู้คนเยอะแยะมากมาย นิสัยก็แตกต่างกันอีกคนนั้นเป็นคนดีอีกคนหนึ่งเป็นคนร้ายอีกคนหนึ่งเป็นคนกำกาดนะครับแล้วท่านเป็นคนแบบไหนล่ะ ท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นจัดแจงตามแบบแผนประเพณีความสุขสมหวังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความรวยความเฮงความปังจะเข้ามาในชะตาชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคู่ครองตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคู่ครองจะมาหนุนนำและแนะนำในทางที่ดีให้แก่ท่าน นะครับจัดแจงรักคนที่ท่านรักมากที่สุดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ